What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับช่างณัฐกลับมาแล้วครับวันนี้นะครับก็พาลูกค้านะครับมาแนะนำนะครับรถอีก 1 รุ่น 1 คันนะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับมารีวิวขายนะครับรถเพิ่งเข้านะครับวันนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับตัว DT นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นระบบเผาหัวสตาร์ทนะครับรถจดทะเบียนนะครับปี 51 นะครับเป็นรุ่นตัวเกือบจะตัวสุดท้ายของ 34 แรงแล้วนะครับเพราะตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว DI นะครับตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันเล็กแล้วครับเป็นฝาถังน้ำมันเล็กแล้วนะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนปี 51 นะครับอุปกรณ์นะครับมีไรดิน่านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับด้านท้ายนะครับราคาก็อยู่ที่ 210,000 บาทนะครับ 210,000 บาท คือไปสภาพนี้เลยครับรถแห้งดีมาก ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากปรับสภาพทำสีนะครับเก็บสวยเข้าบ้านนะครับก็จะอยู่ที่ 220,000นะครับรถคันนี้ใช้งานแค่ 2,500 กว่าชั่วโมงครับลูกค้านะครับเดี๋ยวณัฐพาทำความรู้จักนะครับกับรถคูโบต้า L3408 ก่อนรีวิวการทำงานนะครับมาเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ คือยางนะครับยางหน้านะครับณัฐก็ทำการเปลี่ยนนะครับให้คุณลูกค้าแล้วนะครับ1คู่นะครับ ใส่ท่อซิ่งนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่ตรวจเช็คระบบไฟนะครับไฟท้ายให้เรียบร้อยนะครับและคันนี้นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็โอเวอร์ฮอนเครื่องนะครับทำการ คว้านตีปอกลูกสูบใหม่เรียบร้อยนะครับรถเช็คจากศูนย์แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับเล่มทะเบียนนะครับครบนะครับยางนะครับยางหลังก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 80% นะครับก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับส่วนด้านท้ายนะครับเราจะเกาะเป็นหางพวนนะครับ4ใบให้นะครับ ดูนะครับสภาพรอบคันนะครับ มาดูชุดท้ายนะครับ เพลาท้ายนะครับเพลาปั่น PTO นะครับเต็มอันนี้นะครับก็เราก็ดันเข้าไปได้นะครับตัวนี้มันเป็นฝาปิดฝาครอบเฉยๆครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนฝาไฮนะครับไม่มีรอยเปิดฝาไฮนะครับตัวนี้ก็ยังชิดดีอยู่นะครับหูช้างนะครับสวยนะครับซ้ายขวานะครับแขนไม่มีหักนะครับไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับรถก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นรถภูรถไร่นะครับรถคันนี้ก็พื้นเพเดิมมาจากจังหวัดเลยนะครับมาจากจังหวัดเลยนะครับอันนี้ก็คือการนะครับตัดท่อนคลัตช์นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งคลัตช์ก็ใช้กันยาวๆนะครับส่วนสีสันห้องโดยสารนะครับรถไม่มีผุนะครับสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับสติกเกอร์เพจต่างๆนะครับนี่จากคูโบต้ายังอยู่ครบนะครับตัวนี้นะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาขายในไทยนะครับเป็นรุ่น 34 แรงม้ารถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ DT แบบเผาหัวสตาร์ทนะครับระบบเกียร์นะครับจะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังส่วนพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับเป็นรถ 3 สูบครับเหมาะสำหรับงานนะครับใช้งานในไร่นะครับในสวนในนาในแปลงของตัวเองครับตัวนี้ไม่ต้องไปรับจ้างใครครับเก่าหน่อยนะครับแต่ทนนะครับการันตีเลยช่างณัฐการันตีเลยว่าทนแน่นอนนะครับสำหรับ 34 แรงม้าแล้วก็เป็นตัวขายประจำทางร้านด้วยครับเป็นตัวขายประจำทางร้านด้วยอ่ะเดี๋ยวชมนะครับรีวิวการทำงานนะครับได้เลยนะครับ ก็รถรุ่นนี้นะครับก็ง่ายๆครับเราเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะครับตัวนี้ก็จะเป็น four wheel นะครับ four wheel เราจะทำงานเราหยุดอยู่แปลงนะครับเราก็ดึงขึ้นนะครับส่วนถ้า เราจะวิ่งออกจากแปลงวิ่งบนถนนนะครับให้เรากด four wheel ลงนะครับกระแทกลงแรงๆแบบนี้นะครับรถก็ตัวนี้นะครับเราจะใส่เกียร์ได้ก็ต่อเมื่อรถจอดหยุดนิ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เกียร์ synchron shuttle เราต้องจอดรถให้หยุดนิ่งก่อนแล้วเราถึงเข้าเกียร์นะครับ อันนี้นะครับสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ อีกอย่างนะครับรถ34พวกคูโบต้านะครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องติดนะครับ บิดสวิตช์แรกนะครับมันจะดังแป๊กอย่างนี้นะครับดังแป๊กเนี่ยคือ solenoid น้ำมันมันเปิดนะครับส่วนถ้าเราค้างพวก PTO ไว้อย่างเงี้ยแล้วเราเหยียบคลัตช์รถก็จะไม่สามารถสตาร์ทติดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับโอเคไปรีวิวการทำงานครับก็ช้านิดนึงนะครับวันนี้รีวิวก็ ช้านิดนึงนะครับเราก็อยากให้ลูกค้าได้ความละเอียดนะครับในการรับชมเราให้ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ หางนะครับ เหยียบหน้านะครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็ไวดีครับ ลูกหมากซ้ายขวาก็แน่นนะครับพวงมาลัยนะครับ power นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งในเกียร์4นะครับ4 low นะครับ4 low แล้วก็ใส่ four wheel นะครับ ก็อาจไม่เน้นไถเท่าไหร่นะครับเพราะช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะนะครับ ก็ค่อยๆไปเอานะครับ เดี๋ยวเราถึงมาดูนะครับในด้านของเครื่องยนต์นะครับ อารมณ์การขับก็นิ่มนะครับ นิ่มนะครับผมไม่ได้เร่งเร็วนะครับเพราะว่า มันเป็นฝุ่นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้ารถเราไม่จอดหยุดนิ่งเนี่ยแล้วเราไปเข้าเกียร์ถอยหลังเลยเนี่ยมันไม่ได้นะครับเราต้องหยุดนิ่งก่อนอย่างนี้นะครับเราจะเพิ่งเข้าเกียร์นะครับ Control ก็จะเลี้ยงนะครับเห็นไหมครับมือนึงนะครับเราขับรถไถเนี่ยมือนึงเราจับพวงมาลัยนะครับมือนึงเราก็เลี้ยง control เลี้ยงหางนะครับเราขับแค่มือเดียวนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านของเพลา PTO ครับปั่นท้ายนะครับ โอเคนะครับ ก็รถคันนี้ก็มีการทำเครื่องมานะครับทำเครื่องเปลี่ยนคลัตช์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คโอเวอร์ฮอนให้เรียบร้อยนะครับ น้ำนะครับ น้ำนะครับไม่ดันนะครับ มาดูทางด้านของเครื่องยนต์นะครับ นิ่งๆนะครับตัวนี้เราฟิตเครื่องใหม่นะครับโอเวอร์ฮอนนะครับรถเดิมนะครับ ลูกค้าเดิมไม่ได้เป่ากรองนะครับก็เลยทำให้แหวนลูกสูบนะครับกระบอกสูบมันชำรุดนะครับเราก็เลยทำการโอเวอร์ฮอนเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับแม้แต่ว่า พวก QC Mark ต่างๆแถวนี้นะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับดูแป๊บไฮดรอลิกนะครับน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกแล้วก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่สนใจตัวนี้นะครับก็ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็063นะครับ3130447นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดปุ่มติดตามให้กับช่องรถไถมือ2ณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ